เคลื่อนกระทรวงวัฒนธรรมของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้กำหนดนโยบายในเรื่องของการเสริมสร้างระบบนิเวศ ทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจวัฒนธรรม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยพัฒนาพื้นที่ทางศิลปวัฒนธรรม แล้วก็เสริมพลังสร้างสรรค์ โดยให้คนเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจวัฒนธรรม แล้วก็ขับเคลื่อนสังคมค่ะนำมาสู่ในส่วนของการพัฒนาศักยภาพเมืองแห่งศิลปะในจังหวัดต่างๆ ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถือเป็นพื้นที่สำคัญทางวัฒนธรรม พื้นที่หนึ่งนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจวัฒนธรรมเพื่อสร้างรายได้คุณเสริมรายได้สร้างคุณค่าแล้วก็พัฒนาสังคมค่ะ โดยผลักดันให้ศิลปะวัฒนธรรมมีบทบาทในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศสนับสนุนให้เกิดระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเกิดความคิดสร้างสรรค์ สร้างบุคลากรในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์รวมทั้งสร้างโอกาสให้กับศิลปินได้มีพื้นที่ในการแสดงออกแล้วก็เผยแพร่จัดแสดงแล้วก็จำหน่ายผลงานของตนเองนะคะ อีกทั้งเป็นการปลูกฝังค่านิยมแล้วก็จิตสำนึกที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนแล้วก็ซึ่งจะเป็นการ ทำให้เด็กเนี่ยมี ภาพมีเด็กไทยเนี่ยมีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์มีจิตมีจิตสำนึกที่เป็นสากลนะคะ แล้วก็เป็นเตรียมเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ สำหรับในปีนี้ทางสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยก็ได้กำหนดจัดงานเทศกาลศิลปะแห่งกรุงเทพซึ่งก็ทราบกันว่าเป็นครั้งที่สิบแล้วนะคะก็สิบปีร่วมมาเลยแล้วแล้วก็ จัดขึ้นที่นี่นะคะซึ่งก็เป็นที่ River Park ที่ของไอคอนสยามก็ระหว่างวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะแล้วก็มีระหว่างเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นแต่เริ่มลมตกจนถึงสองทุ่มนะคะโดยได้ปีนี้ก็มีเพิ่ม เหมือนกับให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็มีศิลปินศิลปาธรแล้วก็ศิลปินรวมทั้งผู้ประกอบการทางด้าน ศิลปะสร้างสรรค์เนี่ยมาร่วมแสดงผลงานแล้วก็มา เผยแพร่ผลงานศิลปะร่วมสมัยนะคะส่งเสริมอัตลักษณ์ไทยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีสอดแทรกความคิดสร้างสรรค์ด้วยนอกจากนี้ยังสร้างเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเด็กและเยาวชนไทยในเรื่องของงานด้านศิลปะร่วมสมัยนะคะรวมทั้งเปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสได้เข้าถึงงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยในชีวิตประจำวันแล้วก็ในที่สิบค่ะแล้วก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ประการขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ และขออนุญาตให้ท่านยุติกาอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับ เพื่อทำการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการนะครับ ดังนั้นลำดับนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านเกษรกำเนิดเพชรรองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับ และขอเรียนเชิญคุณไพรัตน์วิเศษสิริรัตน์ผู้บริหารสายงานบริการลูกค้าบริษัทไอคอนสยามจำกัดบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีนะครับ และเมื่อประธานพร้อมแล้วนะครับ รบกวนวางมือลงบนจอของเราเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง วางมือลงบนจอของเราได้เลยครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอเรียนเชิญประธานทั้งสามท่านนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ And to all the foreigner, probably you are curious what we having today. We are having an opening ceremony for the big event for Thai artists, such as show, performers, and products. Please come and join us. ช็อตต่อมานะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมบนเวทีนะครับ ผมขอเรียนเชิญ คุณวราพันธ์ชัยชนะสิริครับ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณสิริศักดิ์คชพัชรินทร์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะร่วมสมัยครับ ขอเรียนเชิญคุณกาญจนาตุ้มกลีบผู้อำนวยการสถาบันศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยครับ ขอเรียนเชิญคุณเก่งทัชยะประทุมวัน เรียนเชิญบนเวทีทุกท่านครับ In this event we call Bangkok Arts Festival. We're having today for the first day, and this event gonna be until twenty-three of February. So please come and join us at Icon Siam. งั้นมองกล้องกลางนะครับ พี่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับ สักครู่นะฮะ โอเค งานในวันนี้ต้องขอบคุณบุคลากรทุกท่านมากๆนะครับ วีขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ลาวานอุปอินทร์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์วรรณศักดิ์สิริล่าศิลปินศิลปาธรสาขาศิลปะการแสดง ขอเรียนเชิญคุณอิฐอุปอินทร์ศิลปินศิลปาธรสาขาศิลปะการออกแบบ และขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสามมิติสุขบรรจง ผู้ทรงคุณวุฒิบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ โอเคครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ อีกห้าท่านนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยออกขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสามมิติสุขบรรจงผู้ทรงคุณวุฒินะครับเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญคุณมนเทียนชูเสือหึงครับผู้แทนกรมศิลปากรขอเรียนเชิญดรกนกวรรณตระกูลยิ่งเจริญผู้ทรงคุณวุฒิขอเรียนเชิญคุณพงษ์พิวิทย์ทั่วไตรภพนักออกแบบสร้างสรรค์และขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ปกสินชาธิพจน์ผู้ทรงคุณวุฒิครับ ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมยังไม่ได้ขานชื่อท่านผมขออภัยล่วงหน้าเลยครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนพลพรหมสุวงศ์ผู้แทนกรมศาสนานะครับอยู่บนเวทีแล้วหรือยังครับขออนุญาตเรียนเชิญขอบพระคุณครับขออภัยด้วยครับ ห้องกลางนะครับที่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับ นี่คือบุคคลผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ทำให้งานของเราในวันนี้เกิดขึ้นมาได้ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ และรวมไปถึงท่านที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยของไทยเรา โอเคครับ ขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีครับขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารบริษัทไอคอนสยามจำกัดและรวมถึงผู้บริหารส่วนราชการทุกท่านด้วยอีกครั้งหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้กับบุคลากรอันทรงคุณค่าของเราทุกท่านด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับลงมาพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ <laughs> ขอบคุณครับค่อยๆเดินนะครับทุกๆท่านครับ